วันนี้เราจะพาลูกไปเที่ยวอีกแล้ว The Tubkaakkrabi
Boutique Resort กระบี่ค่ะ
เย้
มากันเยอะแยะดารามาเกือบทั่วประเทศแล้วนะ
ป้าหนูบอกว่าเรียกปุ๋ยปุ้ยแม่เตยปิลูกจำปิเลย แล้วเถียงด้วยนะเพราะป้าหนูว่าปุ๋ยปุ้ยปิปิอยู่นั่นแหละ จะตีแม่แล้ว
เอ๊ะทำไม มากระบี่แล้วเนี่ย สั่งข้าวพวกหมูทอดกระเทียมไก่ทอดกระเทียมไม่ได้เพราะกระบี่อะไร
และเยี่ยมค่ะ
เชีย
ที่ happy กว่าคือคนนี้
จะดิ่งดิ่งขอเพียงหยังก็ได้ปะลองปะลองปะลองปองถึงอะ คุณแม่มือแข็งมากเลยนะคะ
แม่มือแข็งแม่เกร็งหมดแล้วลูกแล้วถึงแล้ว
เราเริ่มลุย
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Story
Story วันนี้เราจะพาลูกไปเที่ยวอีกแล้ว
ขึ้นเครื่องครั้งแรกในปีนี้ รอบนี้จะพาไปเที่ยวกระบี่นะคะ แล้วก็เดินทางโดยสายการบิน VietJet นะคะ ที่จองกับ VietJet รอบนี้เพราะว่ามีรอบบินมี flight บินเยอะมากที่นั่งสะดวกสบายกว้างขวางเครื่องลำใหญ่ เวลาเป๊ะมากๆเลย
สะดวกสบายมากนะครับผม
แล้วบินสายการบิน VietJet Air กันบ่อยไหมคะ
บ่อยมากค่ะ
บ่อยนะเพราะว่ายิ่งในประเทศเนี่ยคือเยอะมากนะฮะการบริการเกือบทุกจังหวัดอ่ะ คือสะดวกสบายนะฮะ
ใช่ flight บินเยอะให้เลือกเยอะเวลาเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เลิศค่ะ
และทริปนี้เราก็ไม่ได้ไปแค่ครอบครัวเรานะคะ เรายังมีแขกรับเชิญพิเศษอีก2คนด้วยนะคะนั่นก็คือคุณแม่แหน
สวัสดีค่ะ
และคุณพ่อแวนะคะ
คุณพ่อแวค่ะคุณพ่อแวพ่อแว
พ่อแวงงว่าถ่ายอะไร ไปดูกันนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะคะ
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim Christmas is
ถึงแล้วนะคะที่สนามบินกระบี่นะคะ ก็จะมีรถจากทางโรงแรมทับแขกรีสอร์ทนะคะ มารับเราค่ะเดินทางไปที่โรงแรมนะคะ น่าจะประมาณ 45 นาที นี่จะบอกว่ามี dessert ให้บนรถด้วยวาฟเฟิลนะคะ
ว้าว
และน้ำส้มของโปรดคุณเวทมนต์ค่ะ
ว้าว
ไป รีบไปโรงแรมกันเนาะ Let's go Let's go Speak English. Let's go
Go
Go.
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่ฮับแขกตื่นเต้นจังเลย คือแม่แหน่ไปมากี่รอบแล้วแม่
โอ้โห เป็นบ้านหลังที่สอง
โอ้โห ลูกยังไม่เคยไปแล้วลูกอ่ะ ขอแม่แหน่บอกแม่พาไปที่นี่หน่อย จนวันนี้นะคะ แม่ก็จัดให้กับทริปนี้ต้องขอบคุณแม่มากๆเลย
แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามากระบี่นะคะ ต้องมาพักอยู่ที่เดียว คือเดินทับแขก
เพราะว่าจริงๆลูกเห็นแบบหลายๆคนนะเขาไปเที่ยวกันแล้วเช็คอินสวยมาก พี่หมากน้องครีมอย่างนี้
ใช่เจมส์จิเจมส์จิมาตลอด
เจมส์จิใช
ใช่่ มากันเยอะแยะดารามาเกือบทั่วประเทศแล้วนะ
ค่ะ
เออ
รอบนี้ก็จะเป็นคิวของภูมิลุกส์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็น้องใบเตย อยากรู้ว่าจะกรุบกริบยังไงนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวดู
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะฮับแขก
Boutique Resort กระบี่ค่ะ
เย้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าที่นี่งดงามยังไงนะครับไป
ใช่ค่ะไป
เทปนี้นะคะ ทุกคนจะตกใจในพลังของแม่แหน่
เดี๋ยวดูว่าพี่แหน่เนี่ย energy อ่ะน่าเอาเป็นตัวอย่างมากในวัยเท่าแกนะ แล้วก็พ่อแวร์ด้วยเพิ่งเป็นลมบนเครื่องบินมาคนหนึ่ง เดี๋ยวไปดูว่าผู้หญิงคนนี้มหัศจรรย์แค่ไหน
ตอนนี้คือเดินแม่แหน่นี่คือเดินนำไกด์อยู่นะคะ เสื้อสีส้ม เดินอยู่หน้าสุดเลย ไหนน้องเวทมนต์ไหนแก้ม
ไหนไหนไหนฝั่งนี้ นี่หมามาดูก่อนไหนแแก้มเอาตาก่อนดีกว่า ตา ไหนชี้ชี้โอ้ no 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 ตา
ตาอยู่ตรงไหน
ไหนอ่ะ
ตา
ชี้ก่อนตา จมูก ปาก แก้ม หู ผม เก
นั่นนั้นล่ะ
ไหนเน้นๆอยู่ตรงไหน
นั่นนั้น
ชี้ให้โดนเน้นๆสะดือ
ในปุยปุย
ปุยปุย ปี
อุ้ย
จะตีแม่เตยแล้วแม่เตยไงป้าดูบอกว่าเรียกปุยปุยแม่เตยปิลูกจำปิเลย
<laughs> ใครสอน
ปุยปุยแล้วเถียงด้วยนะพอป้าดูว่าปุยปุยปิปิอยู่นั่นแหละ จะตีแม่แล้ว
B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E egg ไข่ F fan พัดลม Giraffe คืนแรกนะคะ เราก็พักผ่อนกันก่อนเนาะโอเค good night ค่ะ คืนแรกค่ะ good night ก่อน
คุณไหนก่อนเร็ว
อ่ะ พี่เวทมนต์ bye bye good night
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะลงเรือแบบคลาสสิกนะครับเขาเรียกว่าเป็น signature นะครับเป็นบริการของที่โรงแรมนี้นะครับผม ไปที่เกาะชื่อว่าเกาะห้องนะครับ แต่ว่าการเดินทางนั้นไม่ใช่เรือสปีดโบ๊ทหรืออะไร เป็นเรือที่เรียกได้ว่าแบบ original ของกระบี่ของชาวใต้ที่ใช้หาปูหาปลาเลย แต่เรือเนี้ยคลาสสิกมากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าเกาะห้องเนี่ยงดงามแค่ไหนนะครับ
วันนี้นะคะ ก็มี guest พิเศษที่แบบ so special มาก ๆ เลย นั่นก็คือพี่หนึ่งสุโยแล้วก็พี่นุชนะคะ
วันนี้จะพาไปเกาะรูมนะครับ
เกาะรูมก็
เกาะห้อง
คือเกาะห้องนั่นเองใบเตยยังไม่เคยไปเลยพี่หนึ่ง
ห้อง ใช่ไม่เคยไป
พี่หนึ่งกับพี่นุชเคยไปแล้ว
เคยแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
ไป
เราบอกให้ฟังเราไปเกาะ
อ่ะบอก
เกาะนี่รายการผมแล้วนะ
ห้อง แล้วเราก็ไปเกาะกันเอง เราจะพาไปดูปลา
ไม่เดี๋ยวเราจะไปเกาะคนโน้น
นี่น้องแจน ครับ
เห็นแม่แหน่แล้วหนูอยากกินขนมที่เขาไหว้ตรุษจีน
อันนี้หมายถึงซาลาเปาท้อลูกท้อ นี่ยี่ห้ออะไรนะกันแดด
กันแดด
ซันแซปเปอร์นะคะ
ค่ะ ทายังไงตากแดดแรงแค่ไหนก็ไม่ดำค่ะ
แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมประกอบลงประการลังนะ
เป็นกันแดดแบบสีสีเหมือนเป็นงาน
ได้เลย
full moon แล้วไปเรื่อยแล้วมันนีออนนะคะ
เราเริ่มลุย
โอ้ยคุณแม่คะโอ้ยคุณแม่คะ
คุณแม่มือแข็งมากเลยนะคะ
แม่มือแข็งแม่เกร็งหมดแล้วลูกถึงแล้วถึงแล้ว
ลงกันมาข้างล่างแล้ว ตอนนี้น้ำใสมาก ให้ทุกคนดูนะคะว่าทะเลเป็นของเรา ดินเนอร์คืนที่สอง
โอ้ happy มาก เด็กคนนี้ happy มากค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เขาชอบไฟใช่ไหมคะ
โอ้ happy มาก
อ่ะคุณแม่คุณพ่อยังไงดินเนอร์คืนที่สองโรงแรมจัดให้ยังไงบ้าง
สวยมากค่ะ สวยมากก็เป็นโต๊ะแบบหรือว่างานแต่ง sit down dinner สุดฤทธิ์เลยนะคะ แต่ว่าที่ happy กว่าคือคนนี้
โอ้โห โอ้แล้วรองเท้าก็มีไฟนะคะ
ไฟค่ะโชว์ใหญ่เลยนะคะ ไหนปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิคะ คนเก่งปรบมือให้ตัวเองหน่อย ไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวค่ะ ไป
Yeah, I've been just picking up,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  picking up pieces of you. Think about how can I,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  how can I keep
พโย ดึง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 ปลองปลองปลองบองชิงจ้าดึงดึงดึงจ้าดึงดึงอะดึงดึงดึงจ้าดึงดึงขอเพียงหยังก็ได้ปลองปลองปลองปองชิงอะ คุณแม่มื้อเย็นนี้เราทานอะไรกันคะ
เราทานอิตาเลียนที่ทับแขกนะคะ ห้องอาหารชื่ออะไรคะอิตาเลียน
ดีมาเล่ค่ะ
ดีมาเล่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็แบบติดใจ เป็นพิซซ่านะคะ พิซซ่าแฮมกับ เบคอน น่าทานสุดๆซีซ่าสลัดนะคะ สลัดมาเองเลยค่ะ ใครๆมาทับแขกนะคะ ต้องไม่พลาด
ใช่ค่ะ
คือสาคูต้นเปียกก็คือสาคูเปียกอะแต่ว่าใช้สาคูต้น มีเนื้อลำไย
แล้วก็มีดอกจิก
ไม่ใช่ดอกจอก
ดอกจอก
ดอกจิกนี่มันไพ่โลก
Morning ค่ะ
วันนี้ค่ะแล้ว
มีเด็กกินยาร้องไห้ค่ะ คุณพ่อวันนี้เรากลับแล้ว
มีความสุขมากๆ ขอบคุณมากๆนะครับ ทับแขกขอบคุณ พี่วันนะครับ แล้วก็น้องแจน แล้วก็โดยเฉพาะแม่แหน ที่ทำให้เราได้มาเจอ เหมือนครอบครัวแบบนี้น่ารักมากๆ แล้วก็อาหารแบบอร่อย โดยเฉพาะ ไม่รู้นะชอบข้าวคลุกกะปิกับขนมไทย ซึ่งเป็นไทยโบราณด้วยนะ แล้วเดี๋ยวจะมาอีก เดี๋ยวเห็นว่าจะเปิดที่ใหม่ด้วย ก็จะมาอุดหนุนนี่ครับ
ก็เรียนเชิญนะคะ ช่วงนี้ไทยเที่ยวไทยที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ใครมากระบี่ก็แวะมาที่ทับแขกบูติกรีสอร์ทได้เลยค่ะ
หลายๆคนก็ถามว่า เอ๊ะทำไมมากระบี่แล้วเนี่ย สั่งข้าวพวกหมูทอดกระเทียมไก่ทอดกระเทียมไม่ได้ที่รักเคยสงสัยไหม
ทำไมสั่งไม่ได้
เพราะกระบี่อะไร
ไร้เทียมทาน
น่าเชียร์
ปัญญาอ่อน
โอ้มีเด็กได้ของขวัญบินกลับด้วย ขอบคุณป๊าป๊าหรือยัง
ทูจ้า
ทูจ้าป๊าป๊าก่อนเร็ว ไหน
จ้าก่อนจุ๊บก่อน เอาไหมอมจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
ใช่ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วหมดเวลาสนุกแล้วสิ
ต้อง
ไม่ต้องมีต่อ The Station
Next Station นะคะแน่นอนที่
ใช่ ป้ายอื่น
คลิปต่อไปวันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่แหนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เป็นคนนำพามาทับแขกนะคะ
ใช่
แล้วก็ประทับใจ
ประทับใจมาก
น้องแจนคุณวันนะคะน่ารักมากๆเลย
น่ารักมากๆเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอบอุ่นมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
จริง
แล้ววันนี้นะฮะเราก็ต้องเดินทางกลับด้วยVietJet เหมือนเดิม
ขามาก็มาเวียดเจ็ต
แน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
ขากลับก็กลับเวียดเจ็ต
ถูกต้องครับ
ถูกใจที่สุดค่ะ
เลยค่ะ
เอาขึ้นมาได้
สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนกับรายการ Magic
เย้
น้องเวทมนต์โตเร็วมาก
โอ้ยมน
อยู่เนี่ยเหรอ
นี่ลูกฉันเหรอเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ